คลิปนี้เจ๊จะแปลงร่างเป็นสาวเกาหลี เป็นพรีเซนเตอร์สตรอเบอรี่จากเกาะจินจูจ้า 안녕하세요 안녕하세요 สวัสดีสาวๆชาว Beauty Mouthsy ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เจ๊จะแปลงร่างตัวเองให้เป็นสาวเกาหลี เพื่อรีวิวสตรอเบอรี่จากเกาะจินจูจ้า กราบขอบคุณนะคะทาง Navatan World Fruit นะคะที่ส่งสตรอเบอรี่พรีเมียมมาให้เป็นสตรอเบอรี่จากเกาะจินจูเกาหลีค่ะทุกคน แล้วตอนนี้คือพอเปิดกล่องปุ๊บกลิ่นสตรอเบอรี่แบบมันบึ้มไปทั่วห้องไปหมดเลยนะคะ ก่อนที่จะไปแต่งหน้าอาจจะขอลองก่อนกรุบกริบนะคะ เพราะมันอดใจไม่ไหวจริงๆสตรอเบอรี่คือ the best ของเจ๊เลยค่ะทุกคน แล้วที่เขาส่งมาให้เขาไม่ได้ส่งมาให้กล่องเดียวก็ส่งมาให้ 2,000 ทุกคนดูดิพันแรกนะคะเป็นพันนี้ซึ่งแบบกล่องเนี้ยพอเปิดปุ๊บกลิ่นแบบกระจายฟุ้งปึ้มมาเลย กล่องเนี้ยจะเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์เมฮยังทุกคนเป็นสตรอเบอรี่ที่ลูกแบบเป็นทรงกรวย แล้วก็มีความมันวาวนะคะทุกคนเจ๊ขอชิมสักหนึ่งกลุ่มนะคะเจ๊จะเป็นตัวแทนทุกคนเพื่อจะชิมสิ่งนี้ ให้ทุกคนนั้นได้ลิ้มรสสตรอเบอรี่เมฮยังไปกับเจ๊นะคะ หวานกลมกล่อมกำลังดี เนื้อแน่นและหอมมากหอมมากนางหอมมากอันนี้คือแบบ สตรอเบอรี่ shortcake ต้องใช้ตัวนี้เพราะมันหอมแบบสุดๆไปเลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นพันเมฮยังนะคะ กล่องนึงเนี่ยเขาใส่มาให้แบบ250 กรัมกันเลยค่ะทุกคน อันนี้ที่เจ๊กินไปเนี่ยคือ2ลูกข้างบนอ่ะไม่ใช่มีแถวเดียวนะ มีข้างล่างอีกค่ะคุณคะ โอ้โห แต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็คือก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เพราะว่าแบบลูกใหญ่ลูกโตลูกบึ้มมาก พันนี้นะคะเป็นสตรอเบอรี่พันซอนฮยัง ซึ่งเป็นสตรอเบอรี่ที่เขาบอกว่าลูกใหญ่กว่าสตรอเบอรี่พันทั่วไปซึ่งใหญ่มากจริงๆดูดิ สตรอเบอรี่ทั้งสองสายพันธุ์ที่เขาส่งมาเนี่ยส่งมาจากเกาะจินจูนะจ๊ะทุกคนเนี่ยค่ะคือแบบเบิ้มแบบเบิ้มไม่ไหวคุณเอ้ยเนี่ยโอ้โห คือแบบโอ้โหเจ๊ขอชิมสักหนึ่งนะจ๊ะ ทุกคนคือมันหวานฉ่ำมากอะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆไม่หวานเลี่ยนที่สำคัญคือ เต็มปากเต็มคำจะให้ฉันกินคนเดียวแล้วบอกอร่อยก็จะว่าเกินเรื่องไปเพราะว่าผู้ช่วยดิฉันเนี่ยคุณน้องก้อยผู้ซึ่งแบบจริงๆก็ไม่ได้อยากกินเลยก้อยมาชิมสิก้อยชิมสิเหลาๆค่ะชิมเหลา
ได้หนูอยู่ชิมตรงนี้ได้ไหมพี่อ้อ
ๆชิมตรงนี้ด้วยจ้ะ
นี่นะคะจะกินแล้วนะคะต่อเสียจ้าอิตาลกิมัสใช่ไหม
กินแล้วต้องเอาปากไปใกล้ๆไมค์ด้วย คือ คือตอนแรกที่ชิมอ่ะพี่นึกว่าไอตัวลูกใหญ่เนี้ยมันจะแบบว่าหวานน้อยเพราะส่วนใหญ่สตรอเบอรี่ที่แบบว่าเนื้อแข็งๆลูกใหญ่มันจะไม่ค่อยหวานแล้วมันจะไม่ค่อยหอมคือแบบมันเหมือนได้อย่างเสียอย่างแต่แบบน้องซอนฮยังไม่ทำให้ผิดหวังจริงเพราะว่าลูกใหญ่เนื้อแน่นแต่หวานหวานอมเปรี้ยวปะเฮ้ยต้องเฮ้ยแต่ยังไม่ได้ชิมอันนี้นี่ป่ะอันนี้ชื่อน้องเมฮยังตัวเล็ก
บินได้ โอ้โหเป็นมักเน่เป็นมักเน่
เดรีแต่ว่าหอมมากอันนี้ต้องลองชิมน้องซอนฮยังจ้ะน้องซอนฮยัง
โอ้โห อู้โอ้
เป็นไง น้ำตาคลอ ไอ้ก้อยน้ำตาคลอ
อือหือ
คมหวานอมเปรี้ยวกำลังดีแล้วฉ่ำแบบน้ำแตกในปากเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจนะทุกคนเนี่ยมีแหล่งซื้อหลายที่มากเลยอันนี้จะเป็นเมฮายาง250
โอ้
กรัมนะจ๊ะแต่ว่าซอนฮายังเนี่ยจะ330 กรัมเพราะว่านางมาใหญ่เวอร์เวอร์วังมากมากเลยนะคะก็บรรจุ330 กรัมแล้วก็ตอนได้มาคือได้มาแบบอย่างนี้อุ้ย
อู
น้ี่คือแบบใหญ่มากต้องกราบขอบคุณ
โอ้
Navatan World Fruit นะคะได้ส่งผลไม้แบบรสๆมาให้คือนี่เป็นสายผลไม้มากๆโดยเฉพาะผลไม้นำเข้าค่ะทุกคน เพราะว่ามันอร่อยมากๆใครสนใจนะคะก็สามารถไปซื้อได้นะอันนี้คือเขามีวางขายหลายที่มากเลยไม่ว่าจะเป็น Gourmet Market ก็มี Foodland ก็มี Maxvalu ก็มีนะคะตลาดผลไม้ทั่วไปนี่ก็คือมองหาผลไม้พรีเมียม Navatan World Fruit ก็คือหาซื้อกันได้เลยพวกตลาดไท ตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็ตลาดมหานาคนะคะมีค่ะทุกคนค่ะไปลองหาซื้อกันดูได้อยากให้ได้ชิมแบบความพรีเมียมซึ่งแบบอัดแน่นอัดเต็มมาแบบ จ้าดมากจริงว่ะกลับขอบพระคุณ Navatan World Fruit ค่ะแล้วก็ขอบพระคุณสตรอเบอรี่พรีเมียมเกาหลีเจาะจินจูค่ะตอนนี้เราแต่งหน้ากันนะคะกลับมาใน part ของการแต่งหน้านะทุกคนขอโทษที่มาช้าเพราะว่าแบบโอ้โหมันนัวมากเลยต้องรีบกินเดี๋ยวหมด <laughs> เนี่ยเราก็แบบแต่งหน้าโทนเกาหลีกันแต่งหน้าโทนเกาหลีวันนี้ของเจนะก็จะแบบว่าก็จะไม่เน้นอะไรที่แบบว่าหนักแน่นเยอะเกินไปนะคะจะเน้นเบาๆใสๆปิดริ้วรอยแห่งอารยธรรมของเราได้แหละเจ๊ก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวเดิมของ MAC Studio Fix นะคะตัวนี้เป็น Conceal and Correct สี Medium นะคะลงไปโดยการใช้เซเนสีพีชที่เหมาะกับผิวสีเจ๊ก็คือทำให้ผิวปกติก่อนแล้วก็ทำให้มันดูขาวขึ้นแล้วก็ความสว่างขึ้นโดยใช้สีเหลืองอย่างนี้มาลงแค่หัวตาเพื่อต้องการให้มีความมิติแล้วให้มีความนูนขึ้นแค่นั้นเองไป ทุกคนนอกจากในเรื่องการลงคอนซีลเลอร์นั้นเจ๊ก็แอบไปลง cushion มาเรียบร้อยแล้วนะคะ cushion ที่ใช้วันนี้ก็คือจองแซมุนนะคะแต่ว่าเป็นจองแซมุนเบอร์ที่แบบขาวหน่อยนะคะทุกคนเพื่อรับกับลุคเกาหลีนั่นเองนะคะลุคเจ้าหญิงหิมะนู่นนี่นั่นว่าสั้นนี่จะเป็นจองแซมุน Red My Red นะคะ Essential Skin Noodle Cushion Medium สี Medium ทุกคนประมาณนี้นะคะก็จะเป็นตลับ Limited Edition พัฟก็เช่นเดียวกัน Limited Edition ประมาณนี้แต่ละวันที่แต่งหน้าด้วยเดี๋ยวเจ๊ก็ขอแนะนำน้องก้อยนะคะน้องก้อยจะมาทำผมให้ค่ะขอบคุณน้องก้อยค่ะ
เย้
ต้อนรับน้องก้อยนะคะโอเคทีนี้ก็จะต้องเป็นการแบบแต่งไปทำผมไปแล้วเมาส์ไปลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่แบบคิ้วตรงๆอ่อนๆหน่อยสีอะนะแล้วก็ตาก็จะมีความแบบเหมือนแต่งแต่ก็แบบเอ๊ะแต่มันก็เหมือนไม่ได้แต่งแล้วตกลงแต่งหรือไม่แต่งเอ๊ะ
อ้าวงง
ไม่ ไม่รู้ คิ้วก็จะใช้เป็นอายแชโดว์ฝุ่นของน้องฉัตรตัวนี้นะสีนี้อ่ะมาจ้ะแต่งจ้า แล้วก็แต่งตาค่ะเนื่องจากว่าเป็นลุคเกาหลีเจ๊ก็จะใช้เครื่องสำอางเกาหลีก็คือ Pony Effect ซึ่งดูกล่องเลยด้วย
ใช้งานจริงเขาเรียกว่าประสบการณ์จากผู้ใช้งานจริงนะคะเข้าใกล้ๆค่ะเข้าใกล้ๆเห็นรอยถลอกและฝุ่น
แล้วก็ดูข้างในนะคะข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน สีที่สองก็จะบอกว่าเป็นสีที่มีความแบบเลือดฝาดขึ้นมานิดนึง สร้างอันนี้ใต้ตานิดนึงคือก็ไม่เข้าใจว่าไม่มีถุงใต้ตาแล้วทำไมต้องสร้างถุงใต้ตาขึ้นมาวะ
เพื่อความแบว
อ๋อเหรอ เพื่อความแบว
อันนี้คือแบวเบาๆใช่ไหมพี่อ้อยถ้าแบวแบบตะโกนนะคะ
แบว แบว ข้างบ้านสับ
เข้าบ้านบอกว่า
ข้างบ้านสับแล้วหนึ่ง อายไลเนอร์เกาหลีเขาก็แบบไม่ตะโกนอ่ะไม่ตะโกนอ่ะทุกคนจะแบบอายไลเนอร์ นะคะเขาใช้อายแชโดว์แล้วก็กรีดลงไปบนตาเว้ยแล้วค่อยใช้อายไลเนอร์ที่เป็นน้ำๆอ่ะซ้ำลงไปที่หางตาอีกทีหนึ่ง พอกรีดตาด้วยอายไลเนอร์ฝุ่นแล้วใช่ปะก็จะแบบต่อเงาเงาตรงนี้หน่อยนึงหางตาบนหางตาล่าง ตามันดูแบบอ้อนๆตรงๆอ้อนเหมือนลูกหมาอ้อน
ออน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 
ทุกคนตอนนี้ก็แบบความเกาหลีเกาใจในเรื่องตาก็พักไปก่อนเราก็จะมาแบบปัดแก้มกันนิดนึงนะคะการปัดแก้มของเจ๊ก็จะแบบปัดแค่ตรงกลางหน้าแก้มก็พอแล้วก็จะแบบว่าใช้สีชมพูนมๆแบบนี้ในการปัดให้มันมีความเกาหลีเกาใจ ปากก็ไม่ต้องอะไรมากนะคะปากนี่ก็ลงแบบ ลงลิปแบบฉ่ำๆก็กลอสเลยซึ่งจะใช้ของ for you too นะคะ Go Go Girl เราก็จะฟาดด้วยกลอสของกิโกมิลาโนสักนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่าเขาต้องมีความฉ่ำ
ฉ่ำเหมือนสตรอเบอรี่ที่เรากินวันนี้เลย
ยา
อ๋อหอจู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 
ยา
ต้องเข้าลูกค้าแล้วหนึ่ง
ฉ่ำเวอร์ สวยเลยว่ะ
ปากฉ่ำแล้วต้องกินสตรอเบอรี่ฉ่ำอีกหนึ่ง
มาวันนี้ไม่ได้เหลือให้กินแล้วนะพี่กินหมด น้องชอบอันไหนระหว่างเมฮยังกับซอนฮยังไม่เมฮยังลูกเล็กหวานฉ่ำหอมจึงใหญ่เนื้อแน่นหวานอมเปรี้ยวนิดๆแต่ว่าฉ่ำหวานครึงชอบอันไหนมากกว่ากัน
ถ้าชอบความแบบว่าฉ่ำๆเลยอ่ะหนูชอบอันนี้แต่ถ้าความแน่นอ่ะหนูชอบอันนี้
อ่ะ
อืม
แล้วพอติดขนตาแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โห
มารยาทดี
ซาวอารีรังบิวหนึ่ง
มารยาทดีต้องไหว้บ่อยๆ
เออ
โอ้เจอพระมเหสีทำซามิดา เจอพระราชาทำซามิดา
คำซามิดา
เจอพระพันปีทำซามิดาเจอหมาทำซามิดา มารยาทดีไง เสร็จแล้วทุกคนลุคนี้นะลุคเกาหลีนะเกาหลีเกาใจใช่ป่ะก้อยมี10ให้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะว่าเฮ้ยลุคนี้ของเจ๊ผ่านหรือเปล่าสำหรับลุคเกาหลีตอนแรกนี่จะให้ก้อยทำผมทรงซังกุง
มารยาทดีจัด อืม
มีสามีแล้วแต่มาดามเมาว่าเฮ้ยไม่ได้อะหน้ามันยังเป็นแบบเฮ้ยสาวแรกรุ่นก็เลยแบบทรงนี้พี่ตั้มจะตบแล้วหนึ่ง <laughs> โอเคค่ะทุกคนคะนี่ก็จะเป็นลุคเป็นพรีเซนเตอร์เขาเรียกว่าลุคแต่งเป็นพรีเซนเตอร์สตรอเบอรี่พรีเมียมจากเกาะจินจูนะจ๊ะความพรีเซนเตอร์สตรอเบอรี่พรีเมียมจากเกาหลีนำเข้าจากเกาะจินจูต้องมาแล้วหนึ่งมาจ้า ไปหาซื้อกันได้นะคะสตรอเบอรี่พรีเมียมนำเข้าจากเกาหลีจากเกาะจินจูเนี่ยนะคะสามารถซื้อได้ที่ Gourmet Market Maxvalu Foodland นะคะแต่ถ้าซื้อที่ตลาดซื้อได้ที่ไหนบ้างนะก้อย
ตลาดทั่วไปเลยค่ะตลาดไทยตลาดมหานาคตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพันเมยองหรือว่าพันซันยองนะคะทุกคนคะก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยนะคะเพราะตอนนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่เข้ามาแล้วงานลงงานเลี้ยงเด็กๆเข้ามาเนี่ยโอ้โหสตรอเบอรี่นี่รับแขกได้ดีมากเลยนะคะหรือจะเอาไปแปรรูปเป็นเค้กเป็นผลไม้หรือเป็นแยมสตรอเบอรี่ของหวานต่างๆเป็นนมสตรอเบอรี่ตอนนี้กำลังฮิตเลยได้เช่นเดียวกันนะคะกลิ่นหอมมากไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเจและสตรอเบอรี่พรีเมียมนำเข้าจากเกาหลีจากเกาะจินจูนะคะก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะใครอยากให้เจ๊ทำคอนเทนต์อันไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้แต่จะไม่เจอกันเลยถ้าไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกันเข้าไว้ใน YouTube และไม่ได้กด follow กดเห็นโพสต์ก่อนใน Facebook นะคะแต่คลิปนี้เจ๊ขอน้องก้อยขอลาไปกินสตรอเบอรี่ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ 안녕하세 요
안녕하 세요
안 녕하 세 요
บ๊ายบายค่ะ เอ้ย
잘 먹겠습니다.
เอ้ยจะทานอย่างดีเลยค่ะ